สวัสดีค่ะ CartoonySapaiMongol ค่ะ คนไทยในมองโกเลียในค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารู้จักกับคำว่าขอบคุณภาษามองโกเลียกันค่ะ คำว่าขอบคุณภาษามองโกเลียพูดว่า баярлалаа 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 แต่ว่าในมองโกเลียในนะคะเเขาจะไม่ค่อยพูดคำว่า баярлалаа ค่ะ แต่ถ้าคุณพูดเขาก็จะฟังออกนะคะ แต่เขาจะใช้คำอื่นนะคะ ไปฟังกันดูค่ะว่าลูกสาวพูดคำนี้ว่ายังไงนะคะ
พูดว่ายังไงคะ
Талаж байна.
ขออีกรอบค่ะ
Талаж байна.
โอเค เราจะพูดเร็วๆอ่ะพูด
Талаж байна.
โอเคค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พูดได้ไหมคะ มาทบทวนกันอีกทีนะคะ баярлалаа баярлалаа ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ เอ่อ เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กด subscribe นะคะ Баяртай.